เฮ้ยคนนี้ไง
เฮ้ยแอร์กี
โอ้ยคนนี้ปิงจัดเลย
เฮ้ยแอร์กี้ ไอ้คนนี้โหดคนนี้โหด
โหดคน
พี่จะเจอพี่ maser จริงไหมเนี่ย ถามจริง กูโดนเอาไปลงคลิปปะเนี่ย เห็นละหนึ่งตัวเมื่อกี้ เอาว่ะ ไร้ ความสามารถในการปาให้โดน เอาว่ะย่อๆว่ะไปโซนกันฮะ ลงล่างเลย ว่าดูจากทรงแล้ว น่าจะคอกันทั้งห้อง โอเคละโซนห้องล่างกับห้องบันไดนะ ไม่เจอใครเลยวะ สองหนึ่ง ศูนย์ เป็นนะแบบเป็นแหละ ผมบอกเลย อืม
เอาทูบใส่
ล็อกมือถือให้
โอ้โห ปาฟรีมาทีนึงครับผมปาฟรีมาทีนึงก็ล็อกหลบไป ล็อกหลบไปอีกทีนึง
จารเจจะลากลากลากกลับไปจูฝั่งฝั่งที่เราเกิดเลย
โอ้ยไม่โดนเฉยแล้ววะ เออ
นั่นแหละนั่นแหละไอเจอยู่ฝั่งจุกเด็กอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยกดกดกดเก็บไม่ได้วะไอ้เหี้ย
โอเคสบาย กูว่ากูว่าเรารู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เราเราสามารถรู้ได้แล้วว่าใครเป็นจุดอ่อนของทีมจากการเวิร์กโอ้ยเจ็บแล้วไอ้ก๊อฟมึงดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงจุกเด็กนะเพื่อนมึงไม่ไม่สมควรเจ็บนะ
โอ้โห
ปั๊บ เอ้าอยู่ๆมุมกล้องก็สะบัดแล้วก็หายไปเลย งงไหม ปั๊บเอาอ่ะ ออฟโดนไปแล้วหนึ่ง เกิดลายเป็นดวงวิญญาณ
เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยเฟดดิมึงมึงมึง
ก๊อฟ
mark ดิ
อ้า
มาซักเกอร์เบิร์ก
ตาย
แต่เจตาย
มันกดเก็บของไม่ได้อ่ะ
โอ้โห
เปิดวิธีตรงข้างบนไหมฮะข้างบนนี้ผม น่าจะโอเคสองวิธีนั้นผมน่าจะปล่อย เอาวะอย่างช่ำ วิ่งโคตรไวเลยฮะแม่งเอามุมที่ไหนไปป่าวะเนี่ย กำลังจะชุบออฟว่ะผมซ้ำออฟตายเลยนะสี่ สาม สอง หนึ่งศูนย์ อืม ไปไหนแล้ววะ อืมเอาวะ ไม่ได้ฮะอะไรจะชุบออฟวะ ยังไม่ ทำไมมันบั๊กอ่ะมันเป็นสีเหลืองข้างบนอ่ะ แต่จริงๆแล้วคือจุดไปแล้วอ่ะ ซ้ายบนอ่ะเป็นสีส้มแต่อันนี้คือ เอาว่ะ อืม เอาว่ะ ปั๊บ ตืดึมดืดึม อ่าเดี๋ยวต้องหาออฟฮะ มันอยู่ตัวเองนะ โดนโดนอีกทีนึง เออทนทานตายยากว่ะ สิบ เก้า แปดเจ็ดข้างบนหน้าต้องปล่อยนะเดี๋ยวเราจะโซนตรง นั้นกันนะฮะสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เอ้าป่าไม่โดน อืม เอาว่ะ เจ็บว่ะ อืม เจ็บกันหมดทั้งห้องฮะคนที่ไม่เจ็บมีเพียงแค่ออฟตัวเดียว สิ บั๊กอะมันบั๊กพิธีว่ะทุกคน เออ เอาว่ะ เอาแม่งเอ้ย อืมไม่ตายด้วย ยังไม่ตาย ป๊าบเฮ้ยไม่ตายได้กี่วะ โคตรตายยากอะ ตายยากมากอะ ตายยากจนกูงงอะ เอาว่ะโดนว่ะตายยากจนกูงง <laughs> ตายยากมากเลยฮะ โอเคพิธีบนผมทิ้งนะผมจะโซนแหละข้างล่างกับตรงบันไดฮะ สี่ สาม สองหนึ่ง เออ เออ เดี๋ยวเอาออฟอีกตัวหนึ่งฮะ เออ
โอ้ยอยู่กูอยู่กู
อยู่กลางบนไอ้เจมึงอย่าตายนะรอบสุดท้ายแล้วนะ
โอ้ยโอ้ย
สวดเลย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 
มันขึ้นแค่สองอันเอง
สวดเลย
กำลังจะชุบคนนั้นเหรอชุบไปแล้ว ผีกระจอก สองหนึ่ง ศูนย์ ชุบว่ะ ชุบหมดเลยว่ะ เปิดวิธีเสร็จไปแล้วหนึ่ง แย่เลยไม่เป็นไรฮะตรงนู้นเสร็จไปอาจจะส่งวิธีแล้วก็ฆ่าผมแล้วก็ได้มั้ง แต่ต้องใจเย็นๆฮะ สาม สองผมโซนห้องกลางอยู่ตอนนี้ เอ้าไม่โดนเฉย แม่มเอ้ยไม่โดน จังหวะฟรีเมื่อกี้ นึกว่าเป็นร่างกันเนี่ยเอ้า หมดพอดี เออ แปะยันขังว่ะ ดื้อเออ วันหนึ่งนะ ย้ายมันส่วนตรงนี้ได้ฮะ จนได้จนได้ จนได้จนได้ แม่งเลย เอ้ามีการแวะมาถ่าย ปล่อยไปก่อนฮะเราไปเอาตัวอื่นดีกว่า ผมโซนสองอันนี้ฮะบันไดเน้นบันไดหนักๆกับเน้นวิธีนี้ สองหนึ่ง ศูนย์ เออ ตายยางเนี่ย ใครอยู่ใกล้เวทีมียาด้วยฮะตรงนี้ อืมจะดรอปยาให้เพื่อน เอออีกทีเดียวอีกทีเดียว เฮ้ยอีกทีเดียวเองเนี่ย แม่งเฮ้ยไม่โดน สวดว่ะ สวดสองว่ะ โอ้ ไม่โดน เออ เวลาเวลาเวลา ปั๊บ เน้นพิธีฮะเน้นพิธี จริงๆผมควรจะทุบตู้ก่อน อย่าให้ปล่อยตรงนี้ให้ฟรีฮะ ปั๊บ ปั๊บ นี่แหละอันนี้แหละของจริง อันนี้แหละของจริงปล่อยไม่ได้ แม่งปาไม่โดน เออ ไม้สมหนึ่งเจ็บทั้งห้องเลยฮะ ยัดพิธีฮะเน้นๆเลย เอ่อ อันนี้แหละหนักๆ คือแบบเอาไปชุบแล้ว ก็คือไวมาก
กำลังชุบกำลังชุบกำลังชุบ
ใช่
มึงต้องไปชุบไกลๆเพราะมันเฝ้าเครื่องนี้แล้วตอนเนี้ยมันเฝ้าเครื่องนี้แล้ว
โอเคโอเคโอเค
แม่งเอ้ย โดนโดนโดน
ใช่มันก็เดินมาโซน
โอ้โหโดนเฉย
ไม่เครื่องมันติดกันเกินไปป่าวะรอบเนี้ย
เฮ้ยอยู่ผมอยู่ผม
ไม่โดนไม่โดน ยัดพิธีฮะอย่าให้ฟรี สวดเสร็จผมแพ้ นะครับตรงนี้ไงก็ได้ค่อยๆนวดไปทีละคน เอ่ออยู่ข้างบนหมดเลยวะ แม่งไง คือแบบสภาพปังตายทั้งห้องแต่ว่า พิธีก็ใกล้จะเสร็จเหมือนกัน ได้แค่อันเดียวฮะพยายามแวะบ่อยๆ อืม อืมเอา แม่งเอ้ย เอาวะ
ตามอยู่ป่ะชิบหายแล้วกู
ไม่ไม่ทิ้งแล้ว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 
โอเคโอเค
แล้วอยู่ล่างมันอยู่ล่าง มาตามใครไปอ่ะมันกดอันตีด้วยน่ะ
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
ไอออฟนี่คือจะตายแล้วเนี่ย
อยู่กูอยู่กู
ไม่เอาไม่เอาแล้วต่อ
เฮ้ยกูมียานะจารเจ
ขึ้นได้อยู่กูขึ้นได้อยู่กูขึ้นได้อยู่กูขึ้นได้อยู่
ยาอยู่นี่ ตรงกลางล่างใช่ปะ
ไล่ยาวว่าเพื่อนไล่ยาวป่ะไล่
ไปแล้ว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 
โอเคโอเคโอเค
แม่งทุเรศมากเลยฮะมุมเมื่อกี้ แม่งเย่จัดอะแบบ แม่งควรจะโดนป่าวะผมบอกเลยควรจะโดน โอ้โหเปิดเพิ่มว่ะ แย่ฮะผมโดนคอสี่แบบสื่อสารกันว่าเฮ้ยพิธีนู้นพิธีนี้บอกแล้วผมตาย เปิดสี่ก็คือแย่ฮะ โอ้โห เสียอันติ แม่งเอ้ย มองไม่เห็น มันถอยไปฮิวกันทั้งห้องแล้วอ่ะ อืม แม่งปาไม่โดนเลย เออจุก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  แม่งปาไม่โดนจริงพูดได้จริง เออจุกจุกมาหนึ่งที อันหนึ่งนะ แย่ฮะ เจ็บทั้งห้องไม่เจ็บทั้งห้องก็แค่เจ็บบางคน อยู่บนนี้กันหมดเลยวะ เออ
ฝั่งเราเกิดข้างล่างอ่ะไอจารเจยาอยู่นี่กูมาร์คให้จารเจ
โอ้ยเหี้ยกูจะตาย
เอาเหี้ยมาหาจานเจมาแล้วจานเจ
ไปมาตี้มาตี้
เบนสดได้เบนมัน
ยาอยู่ไหนยาอยู่นี่เนี่ยมึงดู mark มึงดู mark ดิยาอยู่นี่
แม่งเลยจัดพิธีก่อนนะฮะปล่อยไม่ได้แม้แต่วิดีโอ เสร็จเมื่อไหร่คือผมแย่ เอ้าแล้วคือปูปูปลาไม่โดนว่างั้น ปูปลาไม่โดนเฉยเลยครับแม่งเป็นจังหวะแบบเป้านิ่งอะ คอกันโคตรๆเลย เอ้ากระตุก เอ้า เวนจัด โดนว่ะตายตายหนึ่งตายหนึ่ง ตัวที่เจ็บสุดตาย โอ้ ไม่โดนนะครับ ทุเรศมาก บอกเลย น่าเกลียดจัด ยึกยักยึกยักส่วนเรื่อยๆฮะ เออค่อยๆนวดทีละนิด ไปหนึ่งไปหนึ่งต้องเอาให้มันเจ็บนะให้มันถอยฮะ เสร็จเมื่อไหร่ผมตาย เอาว่ะ ไม่โดนฮะแม่งโคตรแย่ เออ เอาสุดว่ะ ตรงนั้นก็เหกฮะตรงนั้นก็เหก วัด ก็คือแบบ ไม่ ไม่โดนเหรอ ไม่โดนเฉยอ่ะ โอ้โห ผมว่าผมต้องใส่สุดแล้วว่ะ แม่งจะเสร็จอ่ะ เออ เอออีกทีเดียวอีกทีเดียว
เบนเบนสวนเลยเบน
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว กูจะตายแล้ว
ไอเจ ไอเจไอเจจะตายไอเจสวดไอเจสวดเออ
กูตายแล้ว
เสร็จเสร็จเสร็จ
ออก
โอเคสวย
อีกทีเดียวอีกทีเดียว เออเอาออกมาตึงตัว เอาออกมาก่อน อ่างั้นส่วนห้องนู้นสองหนึ่ง ศูนย์ เสร็จจนได้ฮะแม่งตึงจัดจัดกูบอกเลย บอกเลยแม่งตึงจัดจัด เออ อืมป่าไม่โดนสักทีวะ เวลาเล่นผีพายแล้วเซ็งมาแล้วเวลาป่าไม่โดน เออ คือไงก็รอดป่าวะ อืม ย่อๆว่ะเอาว่ะย่อๆว่ะให้ตีอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้ตีเบิ้ลไม่ทัน ห้าสิบดาวครับผมในวินิตเป็นเกมแรกที่ตีนี้ไม่ทะเลาะกันเจอแอร์ก็ตั้งใจเล่นเอาเหรอ <laughs> บอกเลย อย่างเย่อย่างเย่ คอสี่ ไงก็ลอยบอกว่าแม่งตีปัดปาติดเก้าอี้ เออ เมื่อกี้แบบถ้าใส่สุดได้ผมว่าน่าตายหมด นะครับแม่งมาปาไม่โดนหลายที ตอนนี้ช่อง AiiRKi Channel มีระบบผู้ติดตามรายเดือนแล้วนะครับเพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่มสมัครนะครับสนับสนุนแอร์กิหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับตาสัญลักษณ์เจ้าแอร์กุยหน้าชื่อนะครับเวลาคอมเมนต์บน YouTube และที่สำคัญนะครับผมแอร์กิจะทำการส่งของที่ระลึกให้เพื่อนๆทุกคนในทุกเดือนเลยนะครับผมสำหรับผู้ติดตามนะขอบคุณมากนะครับ